นี่แหละครับ พรานสีโต ศิษย์อาจารย์คล้าย คลองหงส์ และศิษย์อาจารย์ปฐมชัย รอบคอบครับพี่น้องครับ
ครับ ก็เป็นการออกพรานของครูโตหรือมโนราห์สีโต เทพปัจฉิมนะครับ การออกพรานหรือเต้นพรานนี่ก็เป็นประเพณีครั้งมาแต่ก่อนนะครับ ในครั้งโบราณว่ามีมโนราห์ต้องมีพรานนะครับ คืนนี้ก็เอาพรานมาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ก็โดยการนำของนายคชภูมิ สำลี นายอำเภออ่าวลึกนะครับ ประสานงานโดยท่านปลัดอาวุโสนะครับ ปลัดนันทิชานะครับ และพี่น้องจะได้ชมมโนราห์เล็กๆ น้อยๆ นะครับ
ได้แล้วมึง เนี่ยเจย ได้แล้วมึง เปื้อนหอบแล้วเล่า ก่อนอื่น แรงกลางสักเดียวใจ กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านสมชายหาญภักดีปฏิมา <coughs> และก็เรียนท่านอนุวัฒน์โหมดปริงรองผู้ว่าราชการจังหวัด <coughs> และก็เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสมปราดปราบสงคราม ยังเลยไหมอันนี้ <laughs> ใบเจยดันมานั่งเลย แน่โมโนแต่งตัวจะเหลือไหมไม่รู้ มานี่โอ้ขึ้นมากับปอก่อนลุกมาเร็ว
บายจอยนะวันนี้นะ
ใบเจยเอ็นพ่อแม่พี่น้องมากันมากมาย
เออญาติลมบ่ได้นักโลดแล้ว
มากันมากมายเลย เรียนเชิญครับเรียนเชิญ มาแล้วอย่ามาเรา มาแล้วเอามือล้วงกระเป๋า เดินมาเลย มาที่เขาขายสลากซื้อเลยครับ เดี๋ยวใจ
อย่าโทษเลย
ไม่โทษหัวใจไม่ออก
อ๋อ ไปไม่รู้ เอ๊ะใครปล่อยหัววันนี้
หูเฮาเลย หูเฮาน้อยเปื่อนเนื้อยเปื่อนเนื้อย
อ๋อ
มานูเจ้าเจ้าหนังแมว ช่วยช่วยเป้
รุ่นน้องอันนี้น้องน้อง
น้องไอ้น้องเคยน้องน้องเรา
น้องแม่เต้า
บาน้องไปเต้าปืนนี่น้องนี่ช่วยวิ่งกันมาเลย นู่ก่อนนู่ก็ช่วยควันไม่ใจเหาะแมตจี้ ยังเด็กเลยนี่
เด็กขาลังเราเด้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 
ช่วย
น้องแต่เพื่อนเนี่ย
น้องใกล้ตูน <coughs> เอาอย่าจ้า เดี๋ยวใจเล่นู่กับบทตรงรำกำพี่น้องเออโนราขึ้นมาเลียวไม่กับบทมาเดียวก็ว่าไม่เป็นเหลา
ให้จำคำนะ
จ้ำกำ ไม่อย่าจ้ำกำปันนาน กับเจิญพ่อแม่เจิญพี่น้อง ฮัลโหล โอ้ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล นี่ฮัลโหลปันนี้วันก่อน กูตามว่าไปตลาดกลางต่างไหนว่าฮัลโหลไอ้นู่ปนฮัลโหลไปอกดู งานกาชาดประจำปี นะลูกเป้านะเขาจัดมาช่วยสม พอกับลูกขึ้นมาแต่ง ว่าอารมณ์มาได้กลมพี่น้องเราเจ้ากระบี่ หนูว่าท่านสมชาย ผู้ว่าราชการจังหวัดนะนุ้ยนะ เขาได้แจ้งจัด จัดได้สวยสี หนูว่าท่านผู้ว่า เขาจัดงานมาดี หนูว่าท่านสมชายท่านจัดงานได้ดี ประชาชีกับพี่น้องได้ร่วมใจบุญนะ
เจ้ากระบี่
อันปฏิปฏิมานี
ไซก็ไม่รู้
ท่านจัดมา จัดมาได้ปองใจนะโอนะ หนูทั้งคนนอก โดว่าทั้งคนใน จัดได้ยิ่งใหญ่ก็ใครๆ ก็รู้ดี
มารำแสดง พี่น้องเออ อยู่ในแหลงในลา
ในลา พวกในลา
เรามาช่วยพิทักษ์พอเป็นสักขี
นะหน่อยนะ หนูท่านผู้ว่าก็จัดงานอย่างดี ประชาชีก็โชคดีมีชัย ได้แล้วหนูก็ได้พัดลม สุขสมพัดลมสุขใสนะหนุ่ยนะ เชิญเถิดครับ คนละใบสองใบพี่น้องเออ
คนละใบสองใบ
ก็เชิญเถิดครับ ละคนละใบสองใบ สีโตปองใจออกมากันครับ พัดลมนัวตั้งตู้เย็นพี่น้องก็เห็นนะหนุ่ยนะ ออกมารำรับ เอาไว้ไปถึงนะหนุ่ยเออ
ใครก็ไม่รู้
ดานาหนวดหมดปริงจะแล้วเด้ นกกระตันห้ามยิงงานยิงแต่รับนะหนุ่ยนะ หนูว่าพี่น้องเข้ามาได้กันรับ จะได้เสร็จรับห้ามรับโซฟา มองด้านซ้ายเห็นทีวีนะหนุ่ยนะ พอมองด้านซ้ายพอก็เห็นทีวี ตู้เย็นสวยสีตั้งหน่วยราชาเสียแล้วนี้
ปลายปลายโปร่งโปร่งแล้วเราก็ต้องออกมา
ปะ แม่งแรงว่าเจอกลุ่มหม้อ
มาพรรณนาอยู่ด้านหน้าเวที ฝากพี่ฝากน้องคืนนี้ร้องครับ ช่องเราแหละครับ จะไม่ทำให้บัดสี
นะหน่อยนะ ไม่ทำให้บัดสี มึงเป็นลูกอันนี้พ่อชาตรีลูกนะ มาเข้าปาร์ตี้พี่น้องได้โทรป้า กราบแล้วตั้งกำนันผู้ใหญ่นู่นแล
กำนันผู้ใหญ่
โอ้ว่ากราบแล้วตั้งกำนันผู้ใหญ่ ได้รางวัลใหญ่ดีใจราชาหน่อยนะ โอ้ไหว้ท่านรองสมปราดด้วยกันนะพี่ยา ไหว้ท่านรองสมปราดแม่เออ โอ้ไหว้ไปกันกะน้องเออพี่ยา ที่โตวันตาก็กลับมาว่าเปย จำตันนัวตันนังเล หนุ่ยเออ
เอ้ยก็ไม่รู้
โอ้ว่าตามตานตานยังลังเล น่ารักดวงเด ตานไม่ทิ้งไปไหนนะปอนะ ให้มีชื่อเสียงพี่เออ
ไหนก็ไม่รู้
ให้มีชื่อเสียงโด่งดังเกรียงไกร ได้ทุกใจทุกวันเวลา ตั้งท่านผู้ว่าท่านรองลูกเออ
ท่านรอง
ให้เทวาลอยลองก้าวมารักษานะท่านนะ ให้ตำแหน่งยิ่งใหญ่ขึ้นไปนะพี่
ให้รวยราชามีแต่ค่ากำไร
กำไรน้องเออ กำไร โอ้อวยพรนายหนูทั้งพี่ทั้งน้องได้เลย
ทั้งพี่ทั้งน้อง
ได้ข้าวได้ของมากมายปองใจนะพี่นะ ที่ท่านเคยมา ที่ท่านเคยไป ให้ได้ปองใจทุกเวลา วันนี้หมู่เราชาวอ่าวลึก มานั่งตรงตึกตึกราชาหนุ่ยเออ ท่านคชภูมิสำลีก็มา ท่านเป็นหัวหน้านำเราเกรียงไกร พ่อบ้านนี่ก็แหละพ่อเมือง ชื่อเสียงลือเลื่องได้นามปองใจนะลั่นปอยนะ
ว่าศักดิ์สิทธิ์เมืองบีชาตรีไหว้ไป
เมืองบีชาตรีไหว้ไป
ศาลหลักเมืองยิ่งใหญ่ก็ตั้งอยู่กลางเมือง
มาเถิดเชิญพี่เชิญน้อง ทั้งปอกทั้งปองไหว้จะดื้อเดืองนะหนุ่ยนะ
ไหว้ท่านท้าวเหล่านี้แหละเจ้าหลักเมือง
หลักเมืองเจ้า หลักเมือง
ลือเลื่องมานานเมืองกระบี่
สีโตยกมือวันตาไหว้ไป พี่น้องปองใจไหว้ได้ช่วยสีนะพี่น้องนะ
เรามารำคืนนี้เมืองกระบี่
มารำ มารำนะกระบี่
น้องและพี่คืนนี้ได้มองดูพี่นะ
สองมือล้วงเป๋า สองเท้าเข้ามา
ทั้งแม่ทั้งป้านั่งใส่ตุ้มหูอยู่
ลองซื้อบัตรหยิบ ลองหยิบไปดูนะนุ้ยนะ ลองซื้อบัตรหยิบและลองหยิบไปดู ไม่ได้สบู่ก็ให้ได้ทีวี อ๋อ ได้ตู้เย็นให้ได้พัดลมนะนุ้ยนะ
ให้ได้พัดลม
ให้ได้ถ้วยส้ม ได้รถไปขี่ ได้โตโยต้า มิตซู อีซู โตชิบาก็ยังดี มารู้ไม่ใช่เล่นมาเยอะเลยมั้ง ตู้เย็นทีวีให้พี่ได้ไป อ๋อ ใครซื้อแล้วพี่น้องเออ ให้ได้ถ้วยส้มได้ตามคารม สีโตผ่องใสนะแม่นะ ได้ของรางวัลแม่อย่าเพิ่งไป
ก็แม่อย่าเพิ่งไป
ได้ของรางวัลแม่อย่าเพิ่งไป ลุ้นรางวัลใหญ่ไม่ออกที รถกี่อ้อยเลยเหรอ อ๋อ ว่าได้รถน้องเออ คราวๆ เลย
ว่าคราวๆ
อ๋อ ว่าได้รถกันน้องเออ คราวๆ วีโก้ถ้วยเจ้าจัดดูถ้วยสีนะนะ อะไรก็ วีโว่ กูได้ยินว่าปีโก้ ด้วยได้ อ๋อ ได้วี อะไรก็ อ๋อ ได้วีโว่น้องเออ นี่แหละรางวัลดีนะก๊อบนะ ลุ้นกันแลที่คืนนี้แลลง พวกเรานะมานั่งกันกับสีโต มารับพวกเราทั้งปวงนะแม่นะ
มาเถิดแม่ก็มาแลมาลอง
มาแลแม่เออ มาลอง
พวกเราทั้งปวงคืนนี้ได้มารำ ร้องเรามารำให้สนุกเพื่อให้คลายทุกข์พี่น้องคมค่ำนี่นะ
เดี๋ยวเรารำเสร็จแล้วมาแลนางรำโน โนแม่งามคำนางรำโสภา อยู่ดีแม่เออ อยู่รวยให้แม่ร่ำรวยร่ำรวยราชาจะแล้วนี้
มีแต่เงินทองเนืองนองโภคา
เงินทองเนืองนองโภคา
ไหลเทมาพี่น้องเอ้ย ค่ากำไร
นี่อย่าเก็บครับท่าน อย่าเก็บหลบนะ
อย่าเก็บหลบ
ท่านอย่ารีบครับท่าน อย่าเก็บหลบ เหมือนกับเหนียวหลบพบน้ำผึ้งไหมนี่นุ้ยนะ กินแล้วทั้ มันละตั้งรอยตึงใจเสียแล้วนี้ ตันอย่าแก็บไปตันอย่าแก็บครับ ผู้ว่านุกตังตันรองยังนั่งมองโม่เรากันกับเสียแล้วนะหนุ่ยนะ
นูตันโรงแล้วแกก็ยังไม่กลับสดับรับฟังโมเราโนรา
อวยพรให้พี่น้องทุกที่ให้ได้มั่งมีเงินทองราชาพี่น้องเออ ที่โตเคยไปกับที่โตเคยมา
เคยไปเคยมา
ยกมือวันตาบอกมาว่าไป มาเร็วมาเร็วแก้วครับแม่เออ โตมารองรับให้แม่ได้ปองใจนาโอนางให้แม่แกปองใจจะแล้วนี้
นั่งเลโนราก็แม่ก็อย่าไป
อย่าไปแม่เอออย่าไป
โนราไม่เลิกพี่น้องเออละแม่อย่าเดินทาง
อย่าเพิ่งรีบครับอย่าแกไปไหนนะหน่อยนะ
อย่าไปไหน
รุ่นรางวัลใจจนรุ่นสร้างจะแล้วนี้ อย่าเพิ่งรีบครับอย่าได้ไปไหนมารุ่นรางวัลหลายได้รุ่นสร้างนะหน่อยนะ ถ้าไก่แก็บรับแจงให้พี่ไปกว้างทาง ถ้าไก่แก็บรับให้พี่ลูกอ่อนกว้างทาง ให้อย่ามุ่งมาให้ลุงร่างกาตาแม่เออ
ไหว้ตั้งพี่ลูกจะไหว้ตั้งมองสองมือประคองแล้วลูกชายไหว้ พี่นะพี่นะร้องชายไหว้
เจิญแลโนรมโนมาจมโนรา เจิญแลโนรมแม่มาจมโนราที่โตวันทาก็บอกมาว่าไป จากเดียวไงแลอย่ายีจากนิดหน่อยนะ
แขกแดงก็มีพระเจ้าที่พองใส
หยิบรางวัลก่อนนะแม่อย่ารีบไป มีรางวัลก่อนแม่อย่าได้รีบไปอย่าจนไปไหนอย่ารีบไกลครา อย่ายีได้บังเออ
เสร็จแล้วมา
โอ้ว่าอย่ายีนี่กายบังเออมาบำเรอมาตาลูกนะ กับก่อนพาทีเดียวจะนานจะต่อจากนี้นะให้ลูกเบาเจ้าวัดโช
เอ้ยแบบโบราณ
อามเอ้ยอามเอ้ย โยงโยงโยงให้มาระโย